จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตำเส้นเล็กนะคะ เที่ยงแล้ว เที่ยงแล้ว กินหยังก็บ่แซ่บ เส้นเล็กจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ อันนี้ใส่มะกอก มะเขือเทศ มะนาว ใส่แค่นี้พอ มะนาว ผงนัว ปรุงรส ใส่ครึ่งช้อน ใส่ครึ่งช้อนอันโยเกิร์ตค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเจ้าเก่า อยากให้หวานก็เติมน้ำตาล อันนี้ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เอาหวานนิดนึง ไม่เอาหวานเยอะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ 2 ช้อน พอก่อน ซิมเบิ่งซะก่อนไหม ตำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ซิมเบิ่งก่อน น้ำปลาร้าสิ คือเส้น 2 ช้อนสิพอดีลงโตเลย หวานก็นิดหน่อย เครื่องก็มี ลูกชิ้นเนาะ บ่มีหมูยอ มื้อนี้เอาลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นเด้ง ลูกชิ้นเด้ง อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ลวกแล้วก็นอกน้ำแข็งค่ะ เส้นจะได้ไม่ติดกันเนาะค่ะเนาะ เอาลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย บ่มีข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแห้งหมด อันนี้ก็ผักกาดจอง ผักกาดจองโละ เดี๋ยวเทลงไปเลย อันนี้เส้นมะละกอกับข้าวโพด โคเลบัด สิพอบ่น้ำปลาแดก ซิมมาก่อน โคเลเอา โอ้ กินกับหลานน้อยสองสามคนเต็มครกสิเบิดบ่บัดนี้ ซิมก็ด้วย บ่พอหยังก็สิเติม โอ้ กับผักกาดจอง จางนิดนึง พอดีเลยบัด บ่เฮ็ดเผ็ด ใส่มะเผ็ดสามหน่วย ทุบๆ เอาดอกว่า บ่ให้มันเละ เด็กน้อยสิกินบ่ได้ ส้มก็พอแล้ว ใส่มะกอกนำ ใส่เส้นมะละกอข้าวโพด หวานก็บ่หวานพี่น้อง พอดีเลย หวานผักกาดจอง แซ่บละ เส้นเล็กมันบ่ได้แช่น้ำไว้ อยากดูดน้ำ นี่ ขวด ขวด ขวดครกให้เบิ่งวัน ขวดค่ะ ไปซื้อกับน้อยบ่มีผักกาดจอง น้อยบ่มีเส้น น้อยบ่มีหยังบ่ครบจักเทื่อ สูนเลยมาตำกินมื้อนี้ มาเด้อ ไผสิกินนำมาค่ะ แซ่บๆ นะจ๊ะ แซ่บๆ จ้ะ นี่ค่ะ กินกับแตงน้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชม นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ